ที่คนทั้งโลกสรรเสริญ
สนับสนุนโดยมินิเมดพราวพี่
ความเลวนั้นก็ต้องเผชิ
ควิกแซ
ญโอ้นี่กรรมที่ตามมา
ฟอร์ดโฟกัสใหม่
เฮ้ยจอยจอยเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไร ค่อยๆเดินนะ คุณว่าอะไรนะศีล
ผมจะขอสืบคดีนี้ต่อครับ
สืบทำไม ในเมื่อเราก็ได้ตัวคนร้ายแล้ว
แต่ผมว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่น่าสงสัยอยู่
อะไร
ภาพจากกล้องวงจรปิด ตอนที่คุณจอยลงจากรถ เธอไม่ได้มองที่คนร้ายเลย เธอกลับมองที่กล้องวงจรปิดเหมือนเธอรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
แค่นั้นใช้เป็นหลักฐานเอาผิดไม่ได้หรอกนะ
ถ้างั้นผมก็จะหาหลักฐานมาให้ได้ครับ
ดูคุณจะมั่นใจเหลือเกินนะ ว่าเพื่อนของฉันคือคนร้าย
ผู้กองครับ บางครั้งความเป็นเพื่อนหรือคนที่เราคุ้นเคย มันก็ทำให้เรามองข้ามอะไรบางอย่างไปนะครับ
ศีล คุณกำลังกล่าวหาว่าฉันปกป้องเพื่อนงั้นเหรอ
ผมไม่
หยุดได้ละ
ผู้กองครับ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ
หมวดครับ เกิดเรื่องอะไรกันครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่น่าจะเป็นคดีของเพื่อนผู้กองอ่ะ
โอ้โหนี่ทะเลาะกันใหญ่เลยนะครับอืม
ก็ใช่นะสิไม่งั้นฉันไม่มาหลบตรงนี้หรอกนี่แต่ถ้าจ่าสองคนไม่อยากเดือดร้อนนะอย่าออกไปข้างนอกใช่นะ
ครับ ไปเหยินนั่งเลย นี่เขาทะเลาะกันเรื่องที่อย่างนั้นเนี่ย ไม่รู้ดังหมด โอ้ หน้าตาเคร่งเครียดเลยเนี่ย ธรรมดาไม่เคยอย่างนี้อะ
เฮ้ย ฝีมือ ใคร
โอ้โห หมวดครับเฮ้ยเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยเมื่อตะกี้ยังดูดีอยู่เลยนะครับหมวด
ฉันถามว่าฝีมือใคร
เออ เออหมวดครับคือ ไอ้ยันไอ้เพื่อนทรยศ ฟ้องหมวดทำไม
เออคือเองใจเย็นนะ มันเป็นหน้าที่ของเพื่อน เพื่อนที่ดีอย่างฉันน่ะ พอเห็นข้อเสียของเพื่อนน่ะ ฉันก็ไม่อยากให้แกทำผิดอีก
จ่านึก
ครับหมวด โอ้โหเล่นเข้ากันมาก หมวดครับอย่าครับ
เพื่อนที่ดีอย่างฉันน่ะพอเห็นข้อเสียของเพื่อนน่ะฉันก็ไม่อยากให้แกทำผิดอีก
จอย เธอทำใจเรื่องคุณอาร์มได้แล้วนะ
ฉันทำใจมานานแล้วล่ะ ฉันหมายถึง ฉันพยายามทำใจอยู่น่ะ ยูซ่าเดี๋ยว ยูซ่าช่วยไปจัดโต๊ะอาหารหน่อยสิเดี๋ยวพอเราทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรายกตามไปนะ
ได้จ้ะ
ขอบใจจ้ะ
เธอทำใจเรื่องคุณอาร์มได้แล้วนะ
ฉันทำใจมานานแล้วล่ะ
จิ๊บมียางอะไหล่ไหมนะจ๊ะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ก็ได้นะ
นี่ค่ะ
เอายายจิ๊บยายจิ๊บพี่ว่าอย่ามาเสียเวลาเปลี่ยนยางเลยวันนี้พี่ไม่ได้ใช้รถเดี๋ยวยืมรถพี่ไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่จะเรียกช่างมาเปลี่ยนยางให้
ศีล
ครับผู้กอง
เฝ้าจอยไว้อย่าให้คลาดสายตา
ได้ครับผู้กอง
ได้เรื่องว่ายังไงบ้าง
จากการตรวจสอบที่ยางล้อรถของคุณจิ๊บ มีรอยนิ้วมือของคุณจอยอยู่เป็นจำนวนมากครับ
ฉันจะเข้าไปคุยกับจอยเอง คุณรออยู่ที่นี่แหละ
ครับผู้กอง
อ้าว ยูซ่าจะมาทำไมจะไม่บอก เนี่ยกำลังจะออกไปข้างนอกอยู่พอดีเลยนะ ยูซ่า เป็นอะไรหรือเปล่า
จอย เธอรู้เรื่องที่คุณอามคิดฆ่าเธอมาก่อน แล้วเธอก็ให้จิ๊บ ขับรถคันที่ถูกตัดสายเบรก ใช่ไหม
เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฉันเจอไขควงในกระเป๋าของเธอ และลูกน้องของฉัน พบลายนิ้วมือของเธอ ที่ล้อรถของยายจิ๊บด้วย
อยากให้เขาทั้งสองคนเจ็บปวดใจเหมือนที่ฉันเป็น
เชื่อเรานะจอย จอยต้องมอบตัวซะ
กรรมที่ตามมา